มาพูดถึงเรื่องของวิธีการต้มเส้นกันบ้างนะครับ อย่างที่เราได้บอกไปแล้วว่าหัวใจของเมนูพาสต้าสักจานหนึ่งอยู่ที่คุณภาพของเส้น นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเส้นไม่ดีพาสต้าจานนั้นก็ไม่มีทางอร่อยครับ และสำหรับพลเลือกใช้ Agnesi Pasta คุณภาพจากประเทศอิตาลีครับ และนอกจากคุณภาพของเส้นพาสต้าแล้วนะครับ เทคนิคในการต้มเส้นก็สำคัญไม่น้อยเช่นเดียวกันครับ หม้อต้มเส้นนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญครับ เราควรจะต้มในหม้อเท่านั้น ไม่ควรจะต้มในกระทะนะครับ ปริมาณของเส้นกับขนาดของหม้อก็ควรจะมีความเหมาะสมด้วยนะครับ น้ำที่เราใช้ต้มเส้นเนี่ยต้องเป็นน้ำที่สะอาดไม่มีกลิ่นไม่มีรส ปริมาณที่เราใช้นะครับจะอยู่ที่ 1-2 ลิตร ต่อเส้น 100 กรัม ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะของเส้นด้วยนะครับ เส้นแบบที่เป็นข้อเป็นปล้องเป็นเกลียว จะใช้น้ำที่น้อยกว่าเส้นยาวๆครับก่อนที่เราจะใส่เส้นลงไปต้ม น้ำของเราต้องเดือดดีแล้วครับ ใส่เกลือประมาณ 1 ช้อนชาครึ่งนะครับ ต่อน้ำ 1 ลิตร การใส่เกลือเนี่ยเป็นการเพิ่มรสชาติให้กับตัวเส้นนั่นเอง และเมื่อเราใส่เส้นพาสต้าลงไปแล้ว เราควรที่จะคนทันทีครับ กรณีที่เป็นเส้นยาวให้เราใช้ที่คีบดันแล้วก็กดเส้นลงในน้ำและต้องคนเป็นระยะนะครับ เพื่อให้เส้นได้รับความร้อนทั่วถึงดีครับ ระยะเวลาที่เราใช้ในการต้มเส้น สามารถดูได้ที่แพคเกจจิ้งเลือกเวลาตามเนื้อสัมผัสของเส้นในแบบที่เราต้องการ ว่าเราต้องการเส้นแบบนุ่ม normal หรือแบบ al dente และนอกจากการจับเวลาเพื่อเพิ่มทักษะในการต้มเส้น ลองตักเส้นออกมาสักเส้นหนึ่ง ลองชิม จับความรู้สึกของเส้นที่หนึบกรึบที่แกนกลาง ซึ่งจะเป็นความรู้สึกที่แตกต่างจากเส้นที่แข็งกรอบหรือต้มไม่สุกครับ เนื้อสัมผัสแบบ al dente จะหนึบหนึบกรึบเบาๆที่แกนกลางเท่านั้น เวลาที่เราต้องการเส้นแบบ al dente เมื่อครบเวลาให้เราตักเส้นออกมาคลุกเคล้ากับซอส แล้วเสิร์ฟเพื่อรับประทานทันทีครับ แต่ถ้าเราต้องการพักเส้นไว้สักครู่ เราควรที่จะตักเส้นออกมาพักก่อนเวลาที่กำหนดไว้เล็กน้อย แล้วนำเส้นไปเคล้ากับน้ำมันมะกอก เพื่อไม่ให้เส้นเกาะติดกัน วิธีนี้จะดีกว่าการล้างเส้นผ่านน้ำเย็น เพราะทำให้แป้งที่เคลือบเส้นหลุดออก ส่งผลให้ความสามารถในการจับตัวซอสลดลง ยกเว้นแต่กรณีที่เราต้องการต้มเส้นไว้ล่วงหน้า แล้วเก็บแช่เย็นไว้ก่อนนั่นเองครับ ทิ้งท้ายไว้เล็กน้อยนะครับ เวลาที่เราต้มเส้นพาสต้า หลายคนจะมีคำถามว่าเราสามารถใช้น้ำนั้นนะครับ ต้มพาสต้าซ้ำได้หรือเปล่า ซ้ำได้นะครับ 1-2 รอบ หลังจากนั้นเนี่ยน้ำจะมีลักษณะที่ข้นขึ้น เราอาจจะต้องเปลี่ยนน้ำใหม่ครับ ซึ่งในการต้มเส้นพาสต้าแนะนำว่าเราควรจะเก็บน้ำที่เราใช้ต้มเส้นไว้เล็กน้อยครับ อย่างเวลาที่เรานำพาสต้าของเราไปผัดนะครับ หรือคลุกเคล้ากับซอส บางครั้งเนี่ยเราต้องการส่วนประกอบของน้ำเพิ่มมากขึ้น เพื่อใช้ในการผัดหรือเจือจางตัวซอสของเรานะครับ น้ำต้มเส้นดีที่สุดเลยครับ เพราะว่าในน้ำต้มเส้นเขาจะมีรสชาติเค็มอ่อนๆจากเกลือนะครับ รวมถึงตัวแป้งที่เจือจางอยู่ในตัวน้ำต้มเส้นนะครับทำให้มีลักษณะที่หนืดเล็กน้อยครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือพื้นฐานการต้มเส้นพาสต้าจาก AGNESI ผู้ผลิตพาสต้าที่เก่าแก่ที่สุดของโลกครับ